สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขิตาหอนตัวจงมีความสุขกายสุขใจเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหอนตัว จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอาพยาปัช,ชาหอนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอานิฆาโหอนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอตานังปริหารันตัวจงมีความสุขกายสุขใจเถิดให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทูก์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสัพพทุกขาประมดจันตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ให้รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นหลักธาสัมปติโตมาวิคัตชันตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอ,อย่าได้พลาดพระจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิดสัพเพสัตตา สัต์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นกรรมมาสาักกรรมมาทายาทากรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มาปาติสรณามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสันตีกัลไลยานังวาปาปะกังวาตัสา,า,าทาธาพวิสันตีส์ทั้งหลายทั้งปวงจากทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ปุญญาสิทธานิกาตัสสาญานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหนตัสัตตานันตาปะมานาขอให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้กระทำแล้วในบัดนี้ และบุญทั้งหลายเหล่าใดที่ข้าพระเจ้าได้กระทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจาไม่หั่งมาตาปิตาให้โยชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักทั้งผู้มีบุญคุณมีมารดาและบิดาของข้าพระเจ้าเป็นต้นทิฏฐามจาปยาทิฏฐาวา ที่ข้าพระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมาชัตเตเวริโนสัตตาติทันติโลกาสามิงสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดซึ่งเป็นกลางและเป็นเวรกันที่ดำรงชีพอยู่ในโลกนี้เตภุมมาจตุโยนิกาที่เกิดในภูมิสามและเกิดในกรมเนอสี ปัญเจกาจตุโวการามีขันห้าขันหนึ่งและขัน 4, สี่สร้างสารันตาภวาภเวที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยัง ขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังณปชานันตีก็สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้าในครั้งนี้เทวาติสั่งนิเวทยงขอให้เทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาจงอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าได้ให้แล้วเถิดสัพเพสัตตาสด,ดาหอนตัวอาเวราสุขชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดเขมาปาท่านจะปรับปนตัวและจงถึงซึ่งทางอันกเกษมสุขเถิดเตสาสาศสิชะตังสุภาขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จผลเถิดสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ